ครับวันนี้นะครับธาราพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ แหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ ที่อำเภอประจันตคาม ตรงนี้นั้นคือน้ำตกตะค้อนะครับ พื้นที่อำเภอประจันตคามเนี่ยนะครับ มีพื้นที่ แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติหลายพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ นักท่องเที่ยวนะครับ พาลูกพาหลาน นะครับ มาท่องเที่ยวมาอาบ น้ำแร่แช่น้ำเย็นๆนะครับ ตรงนี้ นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้นะครับ พื้นที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ น้ำตอนนี้ก็พอเล่นนะครับ น้ำใส ไหลเย็นทีเดียว นะฮะนี่ครับท่ามกลางธรรมชาตินะฮะเสียงน้ำ เสียงน้ำตกดังซู่ซ่านะครับ มาผ่อนคลายก่อนที่จะกลับไปประกอบธุรกิจก่อนที่จะกลับไปทำงานนะครับ พักสมองพักร่างกาย นะครับ กลับไปทำงานสมองปลอดโปร่งนะครับ ครับธาราพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ แหล่งท่องเที่ยวหน้าคลิปวิดีโอหน้านะครับ